สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายลูอิส อินาซียู ลูลา ดาซิลวา ประธานาธิบดีบราซิล และนายมาร์ค คาร์นี นายกรัฐมนตรีแคนาดา ได้สร้างตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการยืนหยัดต่อต้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ สามารถเพิ่มความนิยมได้ หากสหรัฐปฏิบัติตามกำหนดการสำหรับสงครามการค้าโลกที่กำหนดไว้ในการนำเข้าจากแคนาดาจะถูกเก็บภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมเป็นต้นไปสำหรับบราซิล อัตราภาษีจะสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแตกต่างจากส่วนอื่นๆของโลก โดยมีเหตุผลล้วนมาจากกรณีทางการเมือง ด้านประธานาธิบดีของบราซิล เคยแสดงความตั้งใจตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาว่า อยากเร่งให้เกิดการเจรจาข้อตกลงระหว่างการค้าระหว่างกลุ่มเมอร์โคซูและแคนาดา ซึ่งเมอร์โคซูประกอบด้วยบราซิล อาร์เจนตินา ปารากวัย และอุรุกวัย และเคยมีการเจรจากับแคนาดาหลายครั้งในอดีตขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีแคนาดายังคงอยู่ระหว่างการเจรจากับประธานาธิบดีทรัมป์เพื่อบรรลุข้อตกลงทางการค้ากับสหรัฐภายในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ ซึ่งอาจจะช่วยลดภาษีนำเข้าสินค้าของแคนาดา อย่างไรก็ตามนอกจากกลุ่มเมอร์โคซูแล้ว แคนาดายังให้ความสำคัญกับการหารือทางการค้ากับจีนเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยยอมรับว่าจีนเป็นทั้งโอกาสและความท้าทาย ทั้งสองประเทศกำลังเจรจากันอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับอัตราภาษีนำเข้า เช่นเนื้อวัว อาหารสัตว์เลี้ยง และสินค้าอีกหลายรายการ ในขณะเดียวกันการปรับความสัมพันธ์กับอินเดียให้ดีขึ้น ถือเป็นอีกก้าวสำคัญที่จะสนับสนุนการค้าในอนาคตอีกด้วย